นานหลายปีแล้วที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นผู้เล่นแนวรุกหน้าไหน ขึ้นมาโดดเด่นท้าทายสามประสานซาดิโอ มาเน่ โรเบโต ฟีร์มีโน่ และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ครับ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะความเข้าขา มองตารู้ใจและเคมีที่ลงตัวของพวกเขานำพาลิเวอร์พูลมาไกลจนยากจะมีใครทดแทนจริงๆ แต่เรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับคือธรรมชาติของวงการลูกหนัง ไม่มีทางที่คุณจะฟอร์มเข้าฝักไปตลอดแน่ๆ ทุกคนย่อมต้องมีช่วงขึ้นลงกันบ้างเป็นธรรมดา โดยที่ผ่านมาสามประสาน เอ็ม เอฟ เอส ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้จัดจ้านทุกนัดที่ลงสนาม บางเกมมาเน่หลุด บางแมตช์ซาลาห์เล่นไม่ออก หรือกระทั่งล่าสุดเริ่มมีกระแสถึงฟอร์มส่วนตัวที่ drop ลงของฟีร์มีโน่ในพักหลัง คือทั้งสามต่างก็ผลัดกันโดดเด่นตามจังหวะของตัวเองมานานแล้วครับ ประเด็นคือก่อนหน้านี้หากหนึ่งในสามประสานฟอร์มตกสักคน พวกเขาแทบไม่เคยต้องเจอบททดสอบจากซุ้มม้านั่งสำรองเลย จะโอริกี้ที่ขาดความสม่ำเสมอ ชากิรีเจ็บบ่อยเกินไป หรือจะมินามิโนะก็ยังปรับตัวไม่ได้ ยิ่งเหล่าดาวรุ่งในตำแหน่งตัวรุกยิ่งไม่ต้องพูดถึง เมื่อปราศจากความกดดันและไม่มีใครพร้อมขึ้นมาท้าชิง ภาพที่เราคุ้นเคยจึงกลายเป็นการการันตีตัวจริงของสามประสาน และน้อยครั้งมากๆที่ผู้เล่นสำรองจะลงมาเปลี่ยนเกมครับ ทว่าสถานการณ์ปัจจุบันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง การเข้ามาของดิโอโกโชตาสร้างแรงกระเพื่อมที่เดอะค็อปไม่ได้เห็นมานานแล้ว ผลงาน เก้า นัด สี่ ประตูทุกรายการ บวกกับลูกยิงตัดสินเกมจนนำไปสู่ สาม แต้มสำคัญ ทั้งแมตช์กับเชฟฟิลด์และเวสต์แฮมกำลังส่งให้หมอนี่ก้าวขึ้นเป็นขวัญใจเด็กหงส์คนใหม่อย่างรวดเร็ว บางคนถึงขั้นอยากเห็นโชต้าออกสตาร์ตตัวจริงก่อนบ๊อบบี้ที่ฟอร์ม drop ด้วยซ้ำ คือถ้ายังอยู่ในสภาวะแบบนี้ก็คงไม่แปลกครับ ที่อีกไม่นานฟีร์มิโน่จะโดนท้าทายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แต่หากมองในมุมฟุตบอลอาชีพ โดยเฉพาะทีมใหญ่ที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันในระดับที่เข้มข้น ส่วนตัวผมกลับมองว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังนำไปสู่ผลลัพธ์แบบ win-win ทุกฝ่ายมากกว่า การได้นักเตะใหม่ฟอร์มแรงอย่างดิโอโกโชตารวมไปถึงเซอร์ดานชากิรีแข้งตัวเก่าที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง ย่อมส่งสัญญาณถึงฟีร์มิโน่โดยตรง ว่านายอาจต้องเร่งเครื่องและลดความผิดพลาดลงบ้าง ส่วนเยอร์เกนคล็อปหากบอสต้องปวดหัวเพราะไม่รู้ว่าจะส่งใครลงสนาม นี่จะถือเป็นปัญหาที่ผู้จัดการทีมทุกคนชื่นชอบครับ ครั้งหนึ่งโจเซ่ มูรินโญ่เคยกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าเขาแฮปปี้ที่ได้เห็นผู้เล่นสำรองโชว์ฟอร์มสุดยอดออกมาเมื่อได้รับโอกาส นั่นเพราะอีกไม่นานจะเกิดการแข่งขันภายในทีมโดยปริยาย ซึ่งในเคสของโจต้ากับฟีร์มิโน่จะว่าไปตำแหน่งและสไตล์ของสองคนนี้แตกต่างกันด้วยซ้ำ โชต้ามีความเร็วพร้อมทะลุทะลวง แถมจมูกไวและหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้เก่งมากๆ ส่วนบ๊อบบี้แม้เจ้าตัวจะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในระยะหลัง แต่อย่าลืมว่านี่คือนักเตะผู้ทำงานหนัก ทั้งการเคลื่อนที่ดึงตัวประกบตอนไม่มีบอล คอยเชื่อมต่อสามประสาน โดยไม่มีจุดเด่นในด้านผลิตสกอร์มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ที่สำคัญคล็อปเองย้ำเสมอว่าฟีร์มีโน่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแผนการเล่นของเขา บางทีหากมองจากหลายมุม โฟกัสอาจไม่ใช่แค่การกลับมาเปิดกว้างของ สิบเอ็ด ตัวจริง หรือต้องนั่งเถียงกันว่าคนนั้นคนนี้สมควรได้ลงเท่านั้นครับ แต่มันหมายถึงบอสกำลังจะมีไพ่เด็ดบนม้านั่งสำรอง ที่พร้อมปรับเปลี่ยนสอดรับกับสถานการณ์ในแต่ละเกมด้วย และสุดท้ายไม่ว่าบทสรุปจะออกหน้าไหน การแข่งขันภายในทีมทำนองนี้ ผลประโยชน์ย่อมตกเป็นของลิเวอร์พูลทุกประตู